สมุนไพรทองไพโรจน์ ปวดเมื่อยช่วยได้ ปวดใจช่วยไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวความประทับใจนะคะ ของผู้ที่ สั่ง น้ำมันสมุนไพรอโรมา ทองไพโรจน์ไปแจกงานศพถึง 2,500 ชิ้นนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2548 เราเริ่มทำสมุนไพรทองไพโรจน์ใหม่ๆนะคะ สามีได้ไปขาย งานโอท็อปที่แถวสวนลุมพินี ก็มีคนมาทักและบอกว่าเคยใช้น้ำมันอโรมาทองไพโรจน์แล้วประทับใจตามหาอยู่ จะซื้อไปแจกงานศพจำนวน 1,500 ชิ้น แล้วก็ให้ทำชื่อติดให้ด้วย ใช้ชื่อว่า นางสาวอรพิมมิลินทสูตร และแฟนก็ไม่ได้รับเงินมัดจำอะไรทั้งสิ้น คือแบบงงๆอ่ะ โอ้ยไม่เคยเจอได้รับออเดอร์เยอะขนาดนี้นะคะ ต่อมาก็มาสั่งเพิ่มอีกจำนวน 1,000 ชิ้น รวมเป็นทั้งหมด 2,500 ชิ้น คูณ 60 บาท แล้วก็เราก็มีส่วนลดให้ไป 40% นะคะ ก็แปลกใจว่าเป็นใครกันนะ ก็หาดูตามหนังสือพิมพ์หลายฉบับมาก ก็ทราบว่าเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท P&G เป็นบริษัทโฆษณาอันดับต้นๆ วันไปส่งของนะคะ ต้องเดินผ่านหลายประตูต้องมีเจ้าหน้าที่นำไป นะคะ ผ่านแต่ละประตูแต่ละขั้นตอนนะคะ ฝ่าจะเข้าไปส่งของได้จนถึงผู้จัดการด้านในนะคะ แล้วก็รับเช็คเป็นเงินก้อนโตในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้เราตั้งใจผลิตสมุนไพรทองไพโรจน์จนมาถึงปัจจุบัน น้ำมันอโรมาสมุนไพรทองไพโรจน์เนี่ยเราใช้ตำรับโอสถพระนารายณ์แล้วก็มาใส่สมุนไพรจีน เพิ่มน้ำมันอโรมาเข้าไปให้เหมาะกับใช้ในยุคปัจจุบัน เหมาะสำหรับสาวออฟฟิศนักธุรกิจที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานเครียดไมเกรนสูดดมให้สดชื่น เพราะความตั้งใจและ ทำสมุนไพรผลิตสมุนไพรให้แตกต่างนะคะ ก็เลยมีคนที่ชื่นชอบเรานะคะ ก็เป็นความที่เป็นกำลังใจเป็นอย่างมาก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ทำให้สมุนไพรทองไพโรจน์ มีกำลังใจมาจนถึงทุกวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ